เช้านี้นะครับ <laughs> ก็มาซ้อมเขียนป้ายนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พยายามตั้งใจนะครับ พยายามตั้งใจที่จะเขียน เขียนป้ายนะครับ คือการซ้อมเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ พยายามให้มันได้เหลี่ยมได้คมมัน จะเขียนคำว่าร้านกาแฟนะครับ เอาหัวมันก่อน เอาให้มันได้คมๆหน่อย นะครับ สระเอ เดี๋ยวจะดันให้มันคมขึ้นไป แป๊บหนึ่ง นี่ ครับ ดันขึ้นไปให้สูงๆนะครับ นี่ <coughs> ตรงไหนขาดก็เติมเอา นี่ร้านกาแฟ นะครับ นี่คือลองเขียนป้ายดูเฉยๆครับ